หนุ่มวัย สามสิบสอง ปีครับ ที่ใช้รูปนายตำรวจตั้งเป็นโปรไฟล์ เฟซบุ๊ก แล้วก็ไปหลอกขายของออนไลน์ มีเหยื่อนี่หลงเชื่อ แล้วก็เสียหายไปหลากหลายท่านด้วยกัน แต่สุดท้ายครับ ผู้เสียหายสามารถตามสืบกระทั่งรวบตัวได้ มีบัญชีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งครับ ที่นำเอารูปภาพของร้อยตำรวจตรีอโนไทยรอดมา ไปตั้งเป็นรูปโปรไฟล์บัญชี เฟซบุ๊ก กระทั่งทำให้คนที่รู้จักกับร้อยตำรวจตรีอโนไทยจริงๆเนี่ยก็กดติดตามเป็นเพื่อนมากมายครับ ทั้งผู้บังคับบัญชาเองเพื่อนข้าราชการตำรวจ เพราะว่าเชื่อว่าเป็น เฟซบุ๊ก ของร้อยตำรวจตรีอโนไทยจริงๆ ก็เลยกดติดตามไปครับ ทีนี้มีเพื่อนตำรวจคนหนึ่งฮะแคปหน้าจอส่งไปให้กับร้อยตำรวจตรีอโนไทยดู ก็เลยเกิดการตรวจสอบครับ กระทั่งสืบทราบว่าผู้ใช้บัญชี เฟซบุ๊ก คนนี้เนี่ยที่แอบอ้างเนี่ยก็คือนายสุรวุฒิ นำรูปนายตำรวจไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็มีพฤติกรรมการเสนอขายสินค้า รับบริการหลากหลายประเภท จนกระทั่งมีเหยื่อหลงเชื่อมากมายทีเดียวครับ และถ้าสั่งซื้อของโอนแล้วก็หายเงียบครับนี่ตามสไตล์ของมิจฉาชีพ ทีนี้ต่อมาร้อยตำรวจตรีอโนไทยก็ทำการสืบสวนตามบัญชี เฟซบุ๊ก ที่มีรูปหน้าของตนเองหลายบัญชีครับ กระทั่งสามารถจับกุมผู้ต้องหาก็คือนายสุรวุฒิอายุ สามสิบสอง ปีคนนี้แหละครับ ก็มีการอขอใช้บริการรถยนต์รับจ้างให้ไปส่งต่างจังหวัด เมื่อนายสุรวุฒิมาตามนัดก็ได้เข้าจับกุมฮะนี่ทางด้านของตำรวจก็ได้ได้หลอกไปนะครับ ว่าต้องการใช้บริการรถยนต์รับจ้างพอนายสุรวุฒิมาก็จับกุมได้ทันที เบื้องต้นครับทำการตรวจสารเสพติด พบปัสสาวะเป็นสีม่วง ก็ตั้งข้อหาเสพสารเสพติดและขับขี่ยานพาหนะ ส่วนการที่นายสุรวุฒินำเอารูปภาพของตนเองไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ตนเองก็แจ้งให้นำออกนะครับ พร้อมกับชี้แจงข้อเท็จจริงว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยทำให้เกิดความเสียหาย ส่งผลกระทบต่อหน้าที่การทำงานในระดับหนึ่ง แต่นายตำรวจที่เป็นผู้เสียหายท่านนี้ครับ เกิดความรู้สึกสงสารนายสุรวุฒิ เพราะว่า สืบทราบมาว่ามีแม่พิการขาทั้งสองข้างเดินไม่ได้ครับ ส่วนภรรยาก็กำลังตั้งครรภ์ใกล้คลอด ก็เลยไม่ได้ติดใจเอาความ มีเพียงข้อหาเสพยาเสพติดเท่านั้นครับ ที่ต้องนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านบึงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อครับ